ไปตรงไหนอะคะวันนั้น ไม่ไป
ครับ สวัสดีครับพี่
น้อง
ครับ มากันกี่คนเนี่ย
รถนักข่าว
อ๋อนักข่าว
นักข่าวของประชาสัมพันธ์
สวัสดีก้มสวัสดีครับ ก็วันนี้เรามีนัดกันไปถ่ายรายการนะฮะที่ syifaa farm ของเรานะครับ จะเป็นยังไงให้ติดตามกันได้นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับกับเจ้าหน้าที่เกษตร ก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะฮะ ข้างหน้านู่นก็เลยก็ได้ เดี๋ยวนะ อากา อ้าวอากา เข้ามาเลย จอดตรงนี้ มาถึงแล้วนะครับว่าง วันนี้เป็นไงบ้างเขาจะมาถ่ายรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่า ดีใจที่ ได้ออกรายการได้รู้จักฟาร์มของเราครับ
ไปครับ พี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อิงสายยุทธ
ใช่
จังหวัด
เราเจอกันบ่อยแล้ว
ไปเจอกันบ่อยแล้วนะคะ โอเค ไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
ใช่ถ่ายวิดีโออยู่
สวยอยู่พอดีเลย
ก็เดี๋ยวไปตัดต่อ ก็จะมีพี่เต่านะครับพี่อิงแล้วก็หัวหน้าเกษตร จังหวัดสายบุรีสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไก่สวยงาม มันก็ขึ้นทะเบียนได้หรือเปล่าวะไก่สวยงาม
ผมไม่แน่
อยู่ในเมนูหรือเปล่า
ถามหน่อยที่ของช่องอะไรครับ
พี่ก็ไม่รู้ปศุสัตว์มันอยู่
ช่อง NBT ค่ะ
NBT
ค่ะ
เลี้ยงแบบ
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ
ของยะลานะ
ของ
ครับสวัสดีครับพี่
น้องอายุธค่ะ
ครับ
ผู้ดำเนินรายการ
อ๋อในรายการเนี่ยนะ น่าจะเคยเห็นในรายการเนี้ยเวลาออกรายการเงี้ย
ก็ดูอยู่ที่ยะลา
ใช่ครับ
อยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ยะลาเนี่ย
ไม่เห็นข่าวที่ของกลุ่มยะลาของเกษตรแต่ว่า
ของเราก็มีค่ะของเราก็มี
แต่เห็นผู้หญิงอ่ะน้องอะไรผู้หญิง
ซ่อนนั่นเหรอ
พี่ซ่อนเนี่ยฮะ
ของเราน้องยุทธก็มาทำบ่อยมาทำหลายรายการแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่
สายบุรีนี่มาหลายรายการเลย
สายบุรีมาในเรื่องของทุเรียน
ของทุเรียน
ทุเรียนใช่
อ๋อวันก่อนใช่ไหมไม่เคยเห็น จะมีช็อปอยู่ที่หน้าอำเภอ ก็จะไปขายตรงนั้นนะก็จะเก็บไปขายที่เดียวไปเลย แล้วก็ผมก็ทำหน้าที่ในการขาย แล้วก็ทำตลาดคือตรงนี้แค่ปลูกแล้วก็ไปส่ง คือเป็นการแบ่งหน้าที่กันอ่ะก็คือเขาหน้าที่ผลิต เราก็คือหน้าที่ขาย แล้วก็เราก็ไปขาย ก็แบ่ง
อืม
ให้กับ ใช้ที่ร้านสลัดบ้างแล้วก็คนที่เอาไปกินประจำอะไรเงี้ย แล้วก็ หลายๆส่วนที่เข้ามาเอาเป็นประจำก็
ครับ
มีขายผ่านออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ขายออนไลน์ด้วยครับ
มีเพจมีอะไรด้วย
ทางออนไลน์ด้วย แล้ว
ออนไลน์ก็เราจะส่งผ่านเคอรี่ระบบ same day ก็คือเขาจะส่ง
อืม เฉพาะ3 จังหวัดนี้ใช่ไหม
ภายใน เฉพาะ3จังหวัด
ครับ
ก็คือเวลาส่งต้องส่งก่อนเที่ยง ก่อนที่เขาจะตัดยอดอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ ของก็จะถึงประมาณเย็นๆค่ำๆ
อืม
ปัตตานียะลานราธิวาสคือเราใช้ระบบนี้
มีแบรนด์ไหมคะที่นี่
ครับ
อืม
แบรนด์ที่นี่ชื่อว่า syifaa farm ฮะมันจะมีป้ายอยู่ตรงนู้น
น้องไป
อืม
ก็เป็นชื่อที่นี่เลย ก็ที่นี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติด แต่ชื่อเต็มก็คือศูนย์เรียนรู้อัลกุรอานและอาชีพ จะเน้นการบำบัดแบบศาสนาบำบัด
ครับ อือฮึ
แล้วก็เน้นการสร้างอาชีพอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์พี่กับเลยด้วย
อืมอืม
นี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สร้างอาชีพให้กับเขาเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็จะเข้าที่นี่
ครับ
เพราะเขาก็จะแบ่งกัน เอาไปส่วนของน้องที่ทำงานพี่เลี้ยงที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ทำงานที่นี่ก็จะเอารายได้ส่วนนี้ไปใช้ นะครับ แล้วก็งบลงทุนตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้มาจากการร่วมบริจาคประมาณ 300,000 บาท
อ๋อ
จากพี่น้องผู้ศรัทธา ที่ร่วมบริจาค
ครับ
เพราะที่ตรงนี้มันเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรที่ วอกัฟอะไรเงี้ยที่แบบ ส่วนกลางสาธารณประโยชน์ที่แบบแต่ละคนร่วมบริจาคที่ก็เป็นที่สาธารณะเหมือนกันบริจาคกันมา
สาธารณะ
ก็ดำเนินมา1 ปีละ แก้ปัญหากันมา
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือเราก็ ขายได้ตลอดแล้ว
อ๋อน้องที่
นะครับ 1 เดือนแล้วก็มีเก็บอยู่ที่ประมาณ200 กิโล
อืม
ก็สัปดาห์นึงก็2 รอบที่เราเก็บ
เออ
แล้วก็บางช่วงเราก็ส่งไปในห้างด้วย แล้วก็
ครับ
เป็นทีมงานนะครับเขาเริ่มเก็บเขาเรียกว่าเก็บภาพอินเสิร์ตนะครับภาพที่จะใช้ประกอบ ในการ ทำวิดีโอนะฮะ โอเค
ยกลงที่
ประมาณถ่ายแล้วก็หยุดถ่ายแล้วก็หยุด
แต่ว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์ได้มาเรียนรู้ด้วยใช่ไหม
อ๋อพี่ชัยยกขาย
นี่คือเป็น30ค่ะใช่ไหมคะ
อีกนิดนึง อาแล้วก็ถอยออก
นะครับเป็นรองประธานยังสมาร์ทฟาร์เมอร์สายบุรี
ครับผมปัจจุบันดูแล
ความรู้ตรงนี้อยู่นะครับก็ได้มาส่งเสริมนะฮะมาวางระบบตรงนี้ จนเกิดเป็นฟาร์มผักสลัดแห่งนี้ ขึ้นมานะครับ
อืมทำมานานหรือยัง
ที่นี่ก็คือเป็น น้องๆนะครับจากศูนย์เรียนรู้อัลกุรอานและอาชีพที่นี่นะครับ ที่มาร่วม มาเปิดน้ำพอดี ที่มาร่วมมาทำกับเรานะครับก็มีทีมงานประมาณ 5-10 คนนะครับที่มาร่วมตรงนี้
อืม ครับผมในส่วนของการจัดจำหน่ายนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นทีมงานนะครับที่เข้ามาถ่ายในวันนี้นะฮะ ก็ใช้เวลา เยอะเหมือนกันนะครับว่าเราสัมภาษณ์กันหลายคนนะฮะ นะครับก็นี้เกือบเที่ยงแล้วนะฮะเวลาประมาณ 11:30 นนะครับ
ทีนี้ก็ได้
ก็ทีมงานเราก็ถ่ายมาสักพักแล้วนะฮะ
ก็
ใกล้เสร็จแล้วนะฮะก็เหลือ ตอนสุดท้ายนะครับที่ก็จะมาถ่ายน้อง ถ่ายผักนะฮะ
งาน
เป็นแต่ละคนก็ถูกสัมภาษณ์ไปนะฮะ เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับ ตื่นเต้นเลยนะ
ครับผม
เป็นไงบ้างวังเมื่อกี้ เฮียได้ออกทีวีดี
ดาราครับ
ดาราครับ นี่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลย
ดาราเก่าครับ
ครับ
ดาราเก่าครับดาราช่องเจ็ด หมดค่าตัวโดนเด้งครับ
ไอ เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาถ่ายเรื่อยๆนะหลังจากนี้
ได้ครับยินดีครับมาได้เลยครับ
วันนี้นี่เขาถามเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เรื่องทั่วไปครับ
เรื่องทั่วไปไง เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับดิ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเดี๋ยวนะ
ใครเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เขาตื่นเต้นกันนะฮะ <laughs> ก็
ผมก็จะขึ้นมา
นะฮะนอกจากเราทำเกษตรแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรม
เทปนะ มันจะสองเทคหรอ
ถ่ายทำให้กับน้องๆด้วยนะ
ครั้งที่สองนะครับ
ดี
ครับ
ทั้งสองนะ โอเคสนุกสนานกันเลยนะฮะ
อ่า
เดินตาตัวเองนะ
หนึ่งสอง สวัสดีครับรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่ตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับข้างหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้ครับก็เป็นแปลงผักสลัด ผักสลัดนะ ครับ สวัสดีครับรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่ตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับในวันนี้นี่เลยพามาดูผักสลัดนะครับผักออร์แกนิกของน้องๆศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับตำบลตะลุบันแห่งนี้นะฮะที่แล้วเราจะเงาะผักที่เล่นนี้ bagi
ส่งค่ะ อ๋อโดยตรง
นี่นี่
ส่งกันหลาย มันจะใช้คำว่าไม่คิดง่าย
เดี๋ยวกันนี่เดี๋ยว
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเรา
sini เริ่มตรงนี้เดี๋ยวไปจะบอก ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไปอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ลูกมองกล้องทางนี้กล้องไหนก็ไม่รู้
สติ๊กเกอร์เล็กสติ๊กเกอร์ใหญ่ไม่มี
ตรงนี้ลูกนี่ทางนี้
ตรงนี้
แปะแปะ
ว่าเอาใช้หลังปอดไปหนึ่งสองสาม
แปะช้า
ถือว่า
จบนิเทศมาหรือเปล่า
นะครับก็
เปิดไหมอ่ะ
เสร็จแล้วนะฮะ ตั้งแต่เช้าถึง เที่ยง <laughs> ก็สัมภาษณ์กันหลายคนนะครับวันนี้ นี่พี่เต่านะครับ <laughs> ก็วันหน้าอยู่ข้างหน้านะครับ ก็โดนสัมภาษณ์เหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้
อะไรนะ
สัมภาษณ์เหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้
สัมภาษณ์หมด สัมภาษณ์หมดทุกคน
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างก็โอเค
<laughs> โอเคนะครับ ก็เสร็จงานแล้วครับวันนี้เดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ติดตามกันว่าคลิป เขาจะออกมายังไงนะครับ ก็
ใช่ใช่ใครนะ
สัปดาห์หน้านะครับเขาบอกว่าจะออกมานะครับ จะ
อ๋
ช่อง 2 NBT นะครับ
NBT วันจันทร์บ่ายสองครึ่งกับ
อน้องนาเกษตรอำเภอ
วันจันทร์บ่าย 2:30
รอบ5 ทุ่มสองรอบ
ไม่ได้ไปน้องนาติดอบรมกันนะคะ
รายการอะไรพี่
เมืองไทยดีๆ
ที่เดี๋ยวจังหวัดน้องนาเอ้ย
เมืองไทยดีๆนะครับติดตามกันได้นะครับ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ของทีมงานของพวกเราทุกคนนะฮะ
พรุ่งนี้
สำหรับวันนี้สายกลมสวัสดีครับ
นะ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อน